ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ
ผสมน้ำกินเหมือนกันเหรอ
มันเป็นคอลลาเจนบ่หรือว่า
วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมมี เอฟ ซี นะครับผมโทรไปตามมาด่วนเลยนะครับ ต้องรีบมาที่ร้านกาแฟกกอกเลยนะครับ ขับรถมาจากสกลนครเลยนะครับโอ้โหนะครับ ตอนนี้บอกว่าต้องรีบขึ้นมารีบขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้มาถึงร้านกาแฟกกอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามนะครับ ทั้ง เอฟ ซี สองท่านนี้มันทำอะไรครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรล่ะครับเนี่ย
ะ ก็สนใจ
สนใจกาแฟกกอก
โอ
กาแฟกกอกเห็นในโฆษณาใน YouTube ใน Facebook นี้น่ะ
้ ครับผมอือฮึ ครับ
แล้วหาอยากจะหาช่องทางหารายได้ด้วย
โอ
อันนี้เป็น้แม่ลูกกัน
แม่ลูกกันเนาะคุณมาแสดงว่ามากับคุณแม่กับคุณลูกเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นคุณแม่ ค่ะ ค่ะพาคุณแม่ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
เอ๊ะได้ได้ได้ยินกาแฟกกอกมาจากช่องช่องทางไหนครับผม
เพื่อน YouTube แล้วก็ Facebook
YouTube กับ Facebook
โอ้นะครับผม
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ก็
แต่พูดพูดตรงๆว่าได้ได้ยินก็ไม่ใช่ได้ว่าได้ยินปะปายนะ
สนใจ
อืม
แต่ว่าตัดสินใจกันเมื่อเช้านี้เหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจไอ้อะ
อยากมา
ต้องมาเลย
อยากมาต้องมา
อืม
อือฮึ
ตอนแรกตอนแรกตื่นเต้นเรื่องครีมเออ
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ตอนแรกเออเอะอะเพราะความอลังการของการเปิดตัวครีมเออโอ้ยแม่เออเราจะมาปรึกษากันเลยมาเป็นแฟรนไชส์เขาดีไหมเผื่อมีรายได้เอ็มกูเอะอะกาแฟดีกว่าไหมแม่
ครับ ครีมเนาะ อ๋ อ อ๋อ
เออ
เอ
อ๋อคือของเราชอบของเรา
อกาแฟ
ใช่
ชอบ
ใช่เพราะว่าคนที่บ้านก็กินเออค่ะ
เขากินกาแฟเนาะ เดี๋ยวน้องนิวเดี๋ยววันนี้น้องนิวจะชงให้ทานสดๆเลยเนาะกับกาแฟกกอกนะน้องนิวเดี๋ยวเสียบกาน้ำร้อนนะครับผมเนาะเอ่อวันนี้วันนี้นอกจากจะมาชิมกาแฟแล้วนะครับอ่าสนใจอะไรอย่างอื่นอีกบ้างหรือเปล่าครับกับอ่าครอบครัวกาแฟกกอกของเราครับ
ก็สนใจพวกอาหารเสริมพวกอะไรแล้วก็อยากจะร่วมทำธุรกิจ
โอ้ธุรกิจกับกาแฟกกอกใช่ไหมครับ
อยากร่วมทำธุรกิจกาแฟกกอกค่ะ
โอ้โหนี่นะครับผม
อยากกินกาแฟ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะครับผมในวันนี้ที่ดุดวิ่งตรงมาหาแล้วก็
แล้วมานั่งรอด้วยนะคะ
มานั่งรอด้วยนะครับผม
นั่งรอ
<laughs> มีที่ไหนนะครับมานั่งรอมานั่งรอนะครับมานั่งรอเลยนะครับเนี่ยก็นะครับถือว่าวันนี้ก็เราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกาแฟกกอกของเรานะครับวันนี้นะครับเห็นว่าอ่าอยากจะทำช่อง
ค่ะ
YouTube ด้วยเหรอ
ใช่แม่สนใจอยากจะทำช่อง YouTube
อ๋อคิดชื่อช่องไว้หรือยังครับ
คิดไว้แล้วค่ะ
คิดไปแล้วเนาะชื่อช่องอะไรครับผม
ชื่อช่องเอ่ออะไรนะครูบ้านดงค่ะ
ครูบ้านดงไม่มี
ค่ะเพราะบ้านอยู่ดงหลวงไม่มี channel ค่ะ
channel ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ โอ้มีช่องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพูดในไลฟ์สดด้วยแล้วก็ฝากลงไปในคลิปนี้ด้วยนะครับก็คือช่อง
อยู่ดงหลวง
YouTube นะครับครูบ้านดงนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปติดตามหรือว่าครูบ้านดงเนี่ยมีอะไรให้ติดตามบ้างนะครับ
เราฟังข่าวนะคะกกากกอกสาขาอำเภอ
<laughs>
สาขาอำเภอ
ดงหลวง
สาขาแรกเลยใช่ไหมครับเออสาขาแรกนะครับสาขาแรกอำเภอดงหลวงนะครับถือว่าเป็นคนในพื้นที่เดียวกันเนาะ
ดงหลวง ค่ะสาขา ค่ะ
อ่า
แล้วก็
ใช่
ตั้งหน้าตั้งตามาสนับสนุนลูกหลานที่อยู่กกอกด้วยนะครับก็ผมก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวกาแฟกกอกนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้น้องมิวเขานะครับชงกาแฟกกอกให้เราได้ทานแบบสดๆหอมๆไปเลยนะครับแล้วก็รีวิวผ่าน
ค่ะ ค่ะ
คลิปวิดีโอช่องกาแฟกกอกตอนนี้เลยนะครับผม
ค่ะได้ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
ดีจังเลย
มาแล
อุ้ยแก้วน่ารัก
้วมาแล้วนี่นะครับผม อืม
อันนี้คือเทซองใส่
อันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
น้ำร้อน
ครับ
อืม
นี่นะครับเราเราไม่มีการแบบหน้าม้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืมใช่ค่ะไม่ใช่หน้าม้าค่ะ
อร่อยก็บอกอร่อยเลยก็นั่งเลย
มามาหาแล้วก็เนี่ยให้เปิดให้ชิมให้ให้ชงกันเลยนะครับผม อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเรามาลองฟังจากปากกันนะครับ
คือออเดอร์หนึ่งลังก่อนก่อนชิมอะค่ะเออ
หอมเออ
หนึ่งลังเหรอครับโอ้โหหนึ่ง
หนึ่งลังค่ะ
ใช่ค่ะยังไม่ชิมหนึ่งลังเลยหอมเออหอม
ลังปังมากเลยครับแม่ ไม่สั่งหนึ่งไม่สั่งหนึ่งถ้วยนะ
หอมมาก
ไม่สั่งหนึ่งลัง
แต่สั่งหนึ่งลังนะครับอืมนี่นะครับออเดอร์ปังมากเลย
ค่ะ
นะครับหนึ่งลังนะครับเปิดเปิดเลยนะครับวันนี้หนึ่งลัง
อืมโอเคเลย
ได้ไหม
ได้
ได
ได้
หนึ่งลังนะครับหนึ่งลัง
้ ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มใช่ไหมแค่น้ำร้อนเนาะ
เพราะ ใช่ค่ะไม่ไม่เติมแค่น้ำร้อน
โอ้
เติมน้ำร้อน
อย่างเดียวเลยค่ะ
อร่อย
แต่ถ้าไม่ไม่อยากรสชาติขมมากก็เพิ่มน้ำ
ใช่ใช่แต่ได้เลยได้
แต่ถ้าอันนี้มันจะ
พอแล้วได้
เลย
รสชาติ
เลยชอบ
ได้
พอดี
ขม
เลย
กลมกล่อมครับผม
ชอบ
นี่นะครับ
อร่อยค่ะอร่อย
โอ้โหนะครับมารอมารอ
<laughs> มารอกาแฟ
มารอกาแฟนะครับเป็นชั่วโมงนะครับเพื่
รอเป็นชั่วโมง
<laughs>
อสิ่งนี้นะครับผมเพื่อสิ่งนี้สุดยอดมากเลยนะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ผมก็ได้กาแฟหนึ่งลังนะครับผมจากช่อง ครู
ครูบ้านดง
ครูบ้านดงนะครับครูบ้านดงนี่นะครับผม
เป็นกำลัง
เดี๋ยว
ครูบ้านดง
ใจให้ครูบ้านดงด้วย
นะครับเป็นกำลังใจให้ครูบ้านดงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอากาแฟหนึ่งลังเนี่ยไปส่งถึงที่เลยนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าครูบ้านดงเป็นยังไงนะครับเราจะต้องไปติดตามดูว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าเขาอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ดงหลวงนะครับอยู่ใจกลางอำเภอดงหลวงเดี๋ยวเราจะไปติดเราจะไปตามนะครับเห็นว่านอกจากว่าจะเปิดหนึ่งลังแล้วเห็นว่าอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับกาแฟกกอก
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่
น่าจะเป็นสาขาแรกใช่ไหมครับ
ใช่ สาขาเออ
อันนี้อันนี้แรกหรือเปล่าอันอันสอง
อันนี้ อันนี้ยังไม่เป็นสาขา
ใช่
อ่า
อ๋ออันนี้เป็น
ใช่
เป็นตัวแม่
ตัวบริษัทแม
ตัวแม่
ใช่
่อ่า
ตัวแม่
น่าจะเป็นสาขาหนึ่งเลยนะ
สาขาหนึ่งอ่าให้เลขหนึ่งได้เลยเนาะ
สาขาหนึ่ง ใช่ number one เลยค่ะคุณแม่
ใช่
ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องครูบ้านดงนะครับครูบ้านดงนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเนาะ ครูบ้านดงนี่นะครับครูบ้านดงนะครับก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับสำหรับวัน
เพิ่มความหลากหลาย
สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อ ก็ต้องขอบคุณครูบ้านดงนะครับที่มารอแล้วก็มาชิมกาแฟแล้วก็จัดไปเลยหนึ่งลังนะครับวันนี้มาสมัครเป็นครอบครัวกาแฟกกอกท่านไหนที่ยังไม่เป็นครอบครัวกาแฟกกอกสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับหรือติดตามทาง
เป็นครอบครัวกาแฟ
Facebook Page กาแฟกกอกได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อร่อยค่ะ